ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Namtarn BBrownie นะคะ วันนี้ตาลก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ในรูปแบบของวิดีโอ เราคงคุ้นเคยกันแล้วเนาะ น่าจะเป็นวิดีโอ เยอะๆแล้วแหละ น่าจะเป็นครั้งที่ห้าที่หกแล้วที่เราเจอกัน วันนี้ตาลก็จะมา review เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตาลใช้แล้วชอบนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ Pureskinminerals ค่ะ Primer Protector นะคะ กันแดดที่มัน non chemical อย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีพวกสารเคมีนะคะนะคะ non chemical ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ สามบวกนะคะ ตัวนี้ ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ลองใช้ก็ถือว่าดีแล้วก็แบบถูกใจในระดับหนึ่งเลยตัวนี้นะคะ ก็มีมันขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา หนึ่งพัน รู้สึกจะ หนึ่งพันห้าสิบ บาท น่าจะไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวยังไงลองเข้าไปดู ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยให้ลองเข้าไปดูในแฟนเพจของเขานะคะ คุณเบลเจ้าของแบรนด์เนี่ยน่ารักมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อของมันนะคะ ก็จะมี กลิ่นนะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกลิ่นกลิ่นธรรมชาติอะค่ะ เป็นกลิ่นแบบหอมเหมือนสมุนไพรเหมือนแบบ ส้มๆนิดนึงนะคะ ก็เนื้อจะเป็นสีขาวนะคะ มันสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวนะ คนผิวสองสีเนี่ยอาจจะกลัวว่าแบบว่า เอ้ยใช้แล้วมันจะขาวเกินไปหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณไม่กี่ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีอะค่ะ มันก็จะซึมเข้าไปที่ผิวแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบ คือหน้าเราอาจจะเหมือนกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงแล้วมันก็จะกลายเป็นผิวสีธรรมชาติของเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวสีไหนเนี่ยคิดว่ามันไม่ลอยอยู่แล้ว อืม ก็เลยนำมา ให้ทุกๆคนได้ดูกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็น <coughs> primer ได้นะคะ ก็คือทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทน NYX Angel Veil นะคะ ลงเฉพาะบริเวณ T-zone นะคะแล้วมันก็จะเกลี่ยง่ายทาไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ เวลาเราลงพวกรองพื้นอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะลื่น ตัวนี้ก็โอเคนะคะ ก็ลองไปเล่นดูที่ช็อปดูนะคะ ข้อเสียของมันเนี่ยที่ตาลเจอนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไว้แล้วแบบไม่ได้ใช้อ่ะเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ มันจะแยกตัวกันระหว่างตัวครีมกับชั้นน้ำอย่างเงี้ย อืม เวลาเราใช้ เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ต้องเขย่าหรือว่าแบบลอง test เอามา warm ที่หลังมือก่อนค่อยใช้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ อันนี้นะคะเป็น ซี ซี ของ Cute Press นะคะ ชื่อว่า Juvena White นะคะ Skin Complex ซี ซี Cream นะคะ เป็น เอส พี เอฟ สามสิบเจ็ด นะคะ พี เอ สองบวกเนาะ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกจะราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะ อย่างลุคนี้ที่ตาลแต่งที่ใช้ที่หน้าวันนี้นะคะ ก็คือ ก็คือใช้เจ้าตัวนี้ เวลาเราวนๆไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็น ผิว เป็นแบบ ผิวธรรมชาติอะไรเงี้ย สำหรับวันไหนที่แบบไม่อยากแต่งหน้าเยอะ ตาลเคยใช้ตัวนี้เนี่ย ทาแล้วก็ไป ไปจตุจักรอะไรเงี้ย ตอนเย็นกลับมามันก็ยังอยู่นะคะ เอามาแนะนำเนาะสำหรับใครที่อยากแบบลองหา พวกเกี่ยวกับพวกเบส พวกรองพื้นอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่อยากหนักมากอะไรเงี้ยน้องๆนักศึกษาอะไรเงี้ยก็โอเคนะคะ บี บี Brightening Cream Collagen and Vitamin C นะคะ เป็นตัวนี้ขวดสีส้มๆ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้เดียวๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขาว อืม แต่ว่าตาลเคยใช้ตัวนี้เนี่ยไปต่างจังหวัด ลองลองพื้นด้วยตัวนี้เนี่ยแล้วก็ลงเล่นน้ำ คือขึ้นน้ำมามันยังอยู่อ่ะ ยังผ่องอยู่ค่ะ L'Oreal นะคะ Lucent Magic Cushion นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ การใช้สี เอ็น สาม นะคะ No Miracle มันจะมีทั้งหมดสองสีเนาะ มีสีรู้สึกว่าอีกเบอร์นึงเนี่ยมันจะเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง คือมันพอดีกับหน้า ตาลงแล้วมันจะแบบว่าคือขาวขึ้นมานิดนึงอะค่ะ อืม เขาก็จะให้มาพร้อมกับพับแบบนี้เนาะ พับนิ่มเลยโอเคดีเลย คือตาลใช้จนมันหมดแล้วนะ สำหรับ คนที่ผิวผิวแห้งอะค่ะ น่าจะชอบ เพราะว่ามันลงแล้วมันแบบวาวกำลังดีเลยอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดอย่างคนผิวมันอะไรเงี้ย อาจจะต้องใช้พวก primer ช่วยเนาะ มันจะได้แบบไม่มันจน มันเยิ้มจนเป็นคราบจนเกินไป แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ย มันจะให้แบบ ลุคที่ออกเป็นแบบวาวๆค่ะ คือวันไหนที่ทาตัวนี้ไปอ่ะ มันจะผิวมันจะสวย คือมันจะดูเป็นธรรมชาติมากๆ คือหน้ามันจะแบบ เหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยง คือมันบางทีเราใช้ของที่มันเป็น matte มากเกินไปเนี่ย คือมันเหมือนผิวไม่ได้หายใจ คือหน้าเรามันก็จะแบบมันก็จะเป๊ะตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่บางทีพอเหงื่อมันออกมานิดนึงอ่ะ มันจะดูแบบสุขภาพดีอะไรเงี้ย ตัวนี้อ่ะโอเคเลย seventeen Super Fine Foundation Powder นะคะ มันจะมาพร้อมพับแล้วก็กระจกเนาะ นี้เนี่ยมันเป็นแจ็คพอตมาก คือตาลไปเดินเที่ยวแล้วไปเจอตัวนี้คือไปลองเล่นดูคือเนื้อมันนิ่มมาก ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่เคยเจอแป้งเนื้อนิ่มอย่างเงี้ย ยังลองไปเดินเล่นแถวๆบูธดูนะคะ คือทาแค่กันแดดอะไรเงี้ย แล้วก็เอาตัวนี้ลงอ่ะ เห็นปะคะ คือมันแบบมันนิ่มแล้วมันก็เนียนมากเลย ห้าหกชั่วโมงอ่ะยังอยู่นะคะ อืม นี่มันก็จะเป็น Mistine Super Black Hawk Eye Multi Liner นะคะ คือตัวนี้ มันจะมีสองหัวเนาะ ก็คือเป็นหัว Magic กับ Crayon นะคะ หัว Magic เนี่ยเขาเคลมมาว่ามันเป็นหัวที่แบบว่าเล็กมากคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ คือมันเล็กจริงๆนะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ คือเส้นอ่ะมันเล็กจริงๆ แล้วคือตาลอ่ะใช้ใช้บ่อย เดี๋ยวนี้ก็บางทีก็ไม่ค่อยได้แบบใช้ตัวแบบ แบรนด์แพงๆอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ส่วนไอหัวเคยอนเนี่ย ตาลใช้แล้วสำหรับตัวตาลนะคะ อย่างลุคเนี้ยตาลก็ใช้ใช้ทั้งสองตัวเลย คือมัน มันจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือเขียนอะไรอย่างนี้ ตอนแรกๆมาหัวมันจะแหลมๆมาพอใช้ไปมันก็จะทื่อๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น เมจิกนะคะ อันนี้เป็นเคยอน คือตาลอะรู้สึกว่า คืออันนี้มันก็แล้วแต่ความมันหนังตามันของแต่ละคนนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตาลใช้แล้วอะมันไม่เยิ้มไอตัวเคยอนนะคะ คือส่วนใหญ่อะบางตัวที่เขาว่าดีอะไรเงี้ยเราก็ไปลองมาหมดแล้วนะ แต่มันก็เยิ้มอะตัวนี้คือมันเยิ้มน้อยมาก แล้วราคามันก็ถูกคือได้ทั้งสองหัวเลยอย่างเงี้ย ยังไงเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างเนาะ จะได้แบบรู้กันว่าเออทุกคนใช้แล้วดีไหม ตัวนี้เนี่ยก็ไม่เยอะเหมือนกัน เผื่อแบบบางทีสำหรับใครที่แบบว่าเออลองใช้พวกแบบเคยอนดินสอแล้วอะไรเงี้ยยังไม่ work เงี้ย ก็ลองมาลองใช้เป็น gel liner มันก็จะได้แบบ look ที่แตกต่างกันไม่เยิ้มไง มันก็เลยเอามาให้ทุกคนดู คือตอนแรกอะเราเราต้องปล่อยให้มันเซตตัวก่อนนะ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราปล่อยให้มันเซตตัวสักพักหนึ่ง อืม แล้วมันก็จะอยู่อ่ะ คือมันเยิ้มน้อยมาก แล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งของ Mistine อีกแล้วนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เป็น เป็นแปรงนะที่ตาลใช้เขียนคิ้วนะคะ ฝั่งนี้เนี่ย แต่ว่าเออขนมันอะอาจจะแบบนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตารู้สึกว่าถ้าเกิดเราวันไหนที่เราอยากได้คิ้วที่มันแบบ คิ้วที่มันดูฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยโอเค แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ใช้ แบบปัดคิ้วได้อะไรเงี้ย ตาลใช้ซื้อมาสองอันนะ อืม ใช้บ่อย รู้สึกว่าอันนี้จะราคาอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทอะไรเงี้ย มันโอเคเลยอะ ก็เลยอยากมาให้ทุกๆคนดูกัน Cathy Doll นะคะ Easy Nose Up นะคะ ก็คือตัวนี้ มันก็จะมีสองหัวเนาะ หัวสีขาวเนี่ย ฝั่งสีขาวนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์เนาะ แล้วก็ฝั่งสีน้ำตาลเนี่ย ก็จะเป็นตัวแบบ ทำ shading นะคะ คนดั้งไม่มีนะ หลายๆคนก็แบบใฝ่หาเรื่องดั้งอะไรเงี้ยนะ แบบมันเข้ากับรูปตรงรูปจมูกอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงเนี้ย เบ้าตาตรงเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ พอดีเลย เป็นดั้งได้ blush on ในราคาที่ไม่แพง นี่ Define Blush นะคะ สี ศูนย์เจ็ดศูนย์ Pinker Bell นะคะ ของ Catrice นะคะ ตัวนี้อันอะปัดบ่อยมาก คือมันอยู่เช้าเย็นๆอะ แล้วเนื้อมันอะไม่เป็นฝุ่น Ashley นะคะ ก็เลยเจอมาแล้วก็เลยซื้อมาลองเล่นดู คือสีมันน่ารักตัวนี้นะคะ Ashley Cookie Blush นะคะ สี ศูนย์หก มันมีหลายสีแหละ แต่ว่าที่เลือกสี ศูนย์หก มาคือเป็นสีเนี้ยมันสวยมาก แล้วสีชมพูตรงเนี้ยมันแบบเป็นไฮไลท์ชมพูกำลังดีอะค่ะ เดี๋ยวราคาแค่หกสิบกว่าบาทอะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปหาเล่นดูนะ คือความจริงเราไม่ต้องใช้ของที่มันแพงก็ได้เนาะ เราอาจจะเจอช้างเผือกในป่าใหญ่ของดีในราคาถูกอะไรเงี้ย นี่เลย Sivanna นะคะ เป็น Naked Sivanna นะคะ เป็น palette แบบนี้ คือ ไม่เคยใช้เลยยี่ห้อนี้ แล้วก็ไปเดินเดินเล่นแล้วแบบว่า เอ้ย ถูกอะ เออ ราคาแบบรู้สึกจะได้มาในราคาที่ไม่แพงนะคะ มันก็จะมีทั้งหมดหกสีนะ เป็นสีด้านหมดเลย แต่งตาอะไรเงี้ย ลุคนี้เนี่ยใช้ตัวนี้กับ ตัวนี้นะคะสองตัวคือมันมันกำลังดีอ่ะมันดูเป็นแบบธรรมชาติแล้วเนื้อมันก็ดีเนื้อ matte อ่ะแต่ว่าโอเคนะคะอืม Etude Color Lip Fit นะคะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นสี อาร์ บี สามศูนย์หนึ่ง อืมมันจะเป็นสีแดงที่แบบว่าสวยมากอะสีที่ตันใช้อยู่คือสีนี้นะแต่ไม่รู้มันซีดไปหมดหรือยังคือมันจะเป็นสีแดงที่สวยเพราะว่ามันแบบเนี่ยมันคือเป็นแดงเขาเรียกว่าแบบแดงเบอร์รี่อะแบบผู้หญิงเกาหลีน่ารักคิคุสุขภาพดีแล้วก็แตะข้างในแล้วก็ค่อยๆแบบ blend ออกมาอย่างเงี้ยหรือถ้าเราแบบอยากจะแบบปังเลยอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้อะโอเคสามศูนย์หนึ่งนะคะลองไปเล่นดูคือมันสวยมากเป็นตานะมีลิปรุ่นเนี้ยทั้งหมดเลยนะแต่ว่าสีที่หยิบใช้บ่อยที่สุดอะก็คือสีนี้อืมสวยจริงๆ Catrice นะคะ Long Lasting Lip Pencil นะคะตัวนี้สีหนึ่งศูนย์ศูนย์นะจะไม่แพงอ่ะร้อยนิดไม่ถึงร้อยมั้งหรือว่าร้อยนิดๆนี่แหละคือมันจะเป็นสีนูดนูดน้ำตาลชมพูนะคะสีสามศูนย์เจ็ดนะคะ In a Rose Garden นะคะราคาเต็มรู้สึกจะร้อยเก้าสิบมั้งเนื้อมันก็แบบไม่ได้ matte จนเกินไปนะคะมันจะวาวๆเหมือนเป็นเนื้อ creamy creamy วันนี้ก็เยอะเลยประมาณสิบกว่าชิ้นนะคะก็เดี๋ยวไว้ลองทุกคนแบบเผื่อชอบตัวไหนก็ลองไปเล่นที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะเพราะว่าผิวแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวพวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่ตาลใช้แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกกับตาอะไรเงี้ยใช้หยิบมาใช้บ่อยก็เลยเอามาให้ทุกคนดูกันว่าของที่ตาลหยิบใช้บ่อยเนี่ยมีอะไรเผื่อใครสนใจตัวไหนอะไรเงี้ยจะได้ไปลองดูกันนะคะว่าเออชอบตัวนี้นะอะไรเงี้ยยังไงถ้าเกิดตัวไหนถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะจะได้รู้ว่ามีตัวไหนถูกใจทุกคนบ้างนะคะโอเคค่ะงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Got a boyfriend now. He's my.